สวัสดีนะครับผม อยู่ผมบางทีหลังนะวันนี้จะเอารถมาเช็คเกียร์นะฮะ เช็คเกียร์ นี่เกียร์มีอาการ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเข้าต่อกันได้นะครับ เกียร์สี่ เกียร์สี่นี่ต้องหยุดรถนะฮะถึงจะเข้าได้ จะเป็นเฉพาะเกียร์สี่นะฮะ วันนี้มีเกียร์ torque ด้วยนะฮะเกียร์เต่ากระต่ายด้วย อ่าเคยมาทำไปรอบนึงแล้วครับ แต่ว่ายังไม่หาย อันนี้จะมาเช็คใหม่เพราะว่าครั้งที่แล้วยังเช็คไม่ละเอียดนะฮะ รีบ งานนะฮะ นี่มาเช็คช่วงเกียร์นะครับ ช่วงหนึ่งสองสามเข้าปกตินะฮะ มีเกียร์สี่อย่างเดียว ที่ร้านช่างบุ๋มนะฮะ แถวนี้ทำฟอร์ดอยู่ อาการมัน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 น่าจะเป็นอะไรอ่ะ
น่าจะดูที่ท็อป
น่าจะดูที่ torque นะครับ อาจจะติด จังหวะ จังหวะมัน มัน
มันใช้มันไม่ละเวลาเราเหยียบคลัตช์แล้วมันไม่ไม่ไม่ละมันมันไม่ไม่ว่าง
ไม่ว่าง โอเค นี่นะ มันต้องหยุดรถอย่างเดียวเลยอะใส่ ไม่ได้ แต่หนึ่งสองสามปกติใช่ไหม หนึ่งสองสามปกติ ฮะ
บางทีบางทีก็ต้องจอด
บางทีก็ต้องจอดนะครับ อาจจะเกี่ยวกับ คลัตช์ด้วยนะฮะ ไม่จากเหยียบไม่สุด เหยียบคลัตช์ไม่สุดป่ะ แต่สี่ไม่ได้เลย ลองแล้ว นะฮะ นี่ต้อง หลอดถอดหรือเช็คกันอีกทีนะฮะ ต้องถอดไอเฉพาะตัวเหมือนเดิมอ่ะ คลัตช์ท่อนนี้ท่อนนี้อย่างเดียว
เพราะที่แรกเราเราเราทำคลัตช์
เอ้ย ถอดเอ้ย ถอด ต้องต้องรื้อท่อนนี้ด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อ ต้องต้องท่อนนี้ต้องถ่ายน้ำมันเกียร์
ต้อง
ออกด้วย
ต้องใช้ทั้งทั้งลูกเกียร์
อ๋อต้อง
เพราะตอนนั้นเราทำแต่คลัตช์ไป
อ๋อ ครั้งที่แล้วถอด ถอดตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตีนผี เปลี่ยน
เดี๋ยวลูกปืน
เป็นลูกปืนไป ลูกปืนไปแค่สี่ แล้วทีนี้เราเดี๋ยวจะตัดตัดท่อนตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนดู ดูเกียร์นะครับ พอดีเลยเราจะได้เปลี่ยนประเก็นด้วยเพราะว่าน้ำมันมันรั่วอยู่ น้ำมันรั่วช่วงนี้อยู่ เปลี่ยนเกียร์ใหม่นะฮะ โอเคเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับว่ามันจะ หายหรือเปล่านะครับผม
แต่ท่านเกียร์แต่ท่านเกียร์
สำหรับวิดีโอก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ